คือคิดผิดมากๆ คุณจะเสียเวลามากๆเลย มันเป็นเหตุที่ทำให้เปิดสร้างรายได้ไม่ผ่านทำไปแล้วแล้วเราก็ลบเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ผิดก็คือผิดนะฮะผมเคยทำคลิปสอนไปแล้ว แต่ว่าทาง YouTube ก็ลบทิ้งนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ วันนี้อยู่กับการแบ่งปันออนไลน์นั่นเองนะครับ วันนี้ตามหัวข้อเลยนะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องการเปิดสร้างรายได้ของ YouTube นั่นเองนะครับ เพราะอะไร YouTube ถึงเปิดสร้างรายได้ไม่ผ่านนะครับ หลายคนที่กำลังเป็นอยู่นะครับ ดูคลิปนี้ไว้นะครับ การเปิดสร้างรายได้ไม่ผ่านครับ มีเหตุผลหลายอย่างและปัจจัยหลายอย่างรวมกันนะครับ ผมเคยพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับว่าหลายคนที่กำลังจะทำคลิปวิดีโอนะครับลง YouTube ไม่ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรก็ตามนะครับอยากให้ทุกคนนะครับไปศึกษาเรื่องกฎนโยบายของทาง YouTube ซะก่อนนะครับ อย่างน้อยนะให้เรารู้ไว้ว่าคลิปอะไรที่ห้ามทำแล้วก็คลิปประเภทไหนที่เราห้ามเอามาทำเป็นคอนเทนต์นะครับทำคอนเทนต์แล้วนะครับจะผิด นโยบายทาง YouTube นะฮะการเปิดสร้างรายได้ไม่ผ่านนะครับผมต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าหลายคนกำลังคิดที่จะข้ามขั้นตอนหลายคนคิดจะทำสายดำสายเทานั่นเองนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าทาง YouTube เขาก็คิดวิธีแก้ไขมาเหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับเราคิดอะไรเขาคิดตามทันนะครับ เพราะว่าเขามีทั้งระบบ เอ ไอ และเป็นคนที่คอยตรวจสอบนั่นเองนะครับ หลักๆเลยที่จะทำให้เราเปิดสร้างรายได้ไม่ผ่านนะครับ ก็คือการผิดนโยบายของ YouTube โดยตรงนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปนะฮะทำคลิปรุนแรงนะครับทำคลิปทารุณกรรมสัตว์หรืออะไรต่างๆเนี่ยที่เราที่ YouTube เขาห้ามเป็นหลักๆเลยเนี่ยคือถ้าเกิดเราทำตรงนั้นน่ะไม่ว่าจะทำคลิปนึงทำไปแล้วแล้วเราก็ลบเนี่ยคือต่อให้ทำไปแล้วแล้วเราลบมันมันไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ผิดก็คือผิดนะฮะอันนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจในจุดนี้ด้วยเพราะว่าหลายคนบอกว่าลงไปก่อนพอเราได้ชั่วโมงครบผู้ติดตามครบแล้วค่อยลบวิดีโอออก อันนั้นคือคิดผิดมากๆคุณจะเสียเวลามากๆเลยนะครับว่ามันเป็นเหตุที่ทำให้เปิดสร้างรายได้ไม่ผ่านเหมือนกันนะครับ บางคนเปิดช่องมาหลายสิบปีแล้ว เปิดมาตั้งแต่รุ่น YouTube แรกๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ แล้วจู่ๆก็ยกช่องเก่าขึ้นมาเพื่อจะมาทำจริงจังนะครับ อันนี้ก็อาจจะมีผลเหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่องนี้อาจจะถูกนะฮะทาง YouTube นะฮะกาหัวไว้แล้วว่าเป็นช่องที่ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็การทำคลิปวิดีโอนะครับ การทำคลิปวิดีโอที่ ไม่ส่งผลดีนะครับทำคลิปวิดีโอที่ไม่ส่งผลประโยชน์อะไรเลยนะครับ ทางนี้ YouTube ก็ไม่ปล่อยให้ผ่านสร้างรายได้เหมือนกันนะครับ บางคนคิดว่าทำคลิปอะไรก็ทำลงไป อยากทำอะไรก็ลงไปนะครับอาอาจจะอ่านหนังสือดูหนังก็ทำลงไปทำแบบนี้ไม่ได้จะผ่านทุกคนนะครับก่อนทำคลิปส่วนมากหลายคนจะไปดูคลิปคนอื่นก่อนว่าเขาทำอะไร อันนี้ไม่ใช่เรื่องผิดนะ ถูกแล้วเพราะว่าภูมิเคยบอกแล้วว่าการจะทำคลิปให้ไปดูคนอื่นก่อนนะครับ ดูว่าช่วงนี้เขานิยมทำอะไรคลิปตอนนี้กระแสคืออะไรเราสามารถทำคลิปที่ตามกระแสได้ อันนี้ไม่ผิดนะครับ แต่อย่าไปละเมิดกฎแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่านะครับเวลาเราทำผิดกฎแล้วทาง YouTube ไม่ได้มาบอกนะครับว่าคลิปวิดีโอไหนทำผิดกฎหรือว่าคลิปวิดีโอไหนที่ไม่ผ่านนโยบายนะครับ เพราะบางคลิปนะครับอาจจะผิดนโยบายจริงนะครับ แต่ทาง YouTube อ่าไม่ได้ลบออกไปหรือไม่ได้แจ้งว่าเออคลิปนี้ผิด นโยบายนะครับ ยังเปิดคลิปนี้ให้เราใช้งานในช่องอยู่ หรืออาจจะเปิดให้เราเห็นแต่คนอื่นมองไม่เห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่มันจะค่อนข้างที่จะยากนะครับภูมิถึงอยากให้ทุกคนศึกษาก่อนที่จะลงคลิปไป เพราะว่าถ้าเกิดลงไปแล้วเราแก้ไขไม่ได้บางคนมีเป็นพันคลิป เป็น สี่ห้าร้อย คลิป พอถึงเวลาเปิดสร้างรายได้ไม่ผ่าน ทุกคนก็ต้องมาไล่ดูคลิปแต่ละอันนะ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าคลิปไหนวิดีโอไหนที่ผิดนโยบายทำให้เราเปิดสร้างรายได้ไม่ผ่านนั่นเองนะครับ เพราะว่าการตรวจสอบของทาง YouTube หรือทาง เอ ไอ นะครับเวลาที่เขาจะตรวจสอบนะฮะอย่าลืมว่า YouTube ของเราเนี่ยมันมีเป็นล้านๆช่องมีคลิปวิดีโอเป็นพันๆหมื่นๆแสนล้านวิดีโอนะครับ ซึ่งการตรวจสอบเนี่ยอาจจะล่าช้าหรืออาจจะเร็ว อันนี้เราไม่สามารถบอกได้นะครับ บางคนเอ้ยลงคลิปไปอาทิตย์หนึ่งแล้วอาคลิปเราปลอดภัยแล้วไม่ผิดกฎแล้ว ทั้งๆที่ตัวเองก็รู้ว่าคลิปนั้นมันผิดกฎนะครับ อันนี้ต้องระวังนะ มาตรวจสอบย้อนหลัง สี่ห้า เดือนก็มีนะครับ ถูกลบคลิปย้อนหลังไปก็มี ส่วนตัวภูมิเองเลยนะครับ ก็เคยโดนลบคลิปวิดีโอมาเหมือนกันนะครับ ก็คือไปสอนโหลดนะครับ ไปสอนโหลด YouTube หลายคนบอกว่าสอนโหลดคาราโอเกะหน่อย สอนโหลดเพลงหน่อย สอนโหลด เอ็ม พี สาม หน่อย ที่ภูมิไม่สามารถที่จะสอนได้คือมันผิดนโยบายมันผิดกฎทาง YouTube นะครับ เพราะว่าภูมิเคยทำคลิปสอนไปแล้ว แต่ว่าทาง YouTube ก็ลบทิ้งนะครับ หรือถ้าอยากรู้จริงๆนะครับ ก็สามารถไปใต้คลิปนะครับ มีลิงก์ Facebook ส่วนตัวหรือว่าช่องทางการติดต่อทางเพจนะครับ สามารถ ทักเข้ามาถามสอบถามได้โดยตรงเลยนะครับเราจะได้ปลอดภัยด้วยนะครับ ปลอดภัยทั้งตัวผมแล้วก็ตัวทุกท่านด้วยนะที่อยากรู้ข้อมูลตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันผิดกฎนะฮะเราจะได้ปลอดภัยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ แต่ว่าภูมิไม่สามารถทำได้นะครับ ในกรณีที่ลงคลิปไปโดยตรง หรือว่าสอนไปโดยตรง เพราะว่าเคยลงไปแล้วมันโดนลบนะครับ โดนลบจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเลยนะที่ทำให้เราเปิดสร้างรายได้ไม่ผ่านนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังมีอีกเยอะเลยนะครับที่มีผลต่อการเปิดสร้างรายได้ของแต่ละคนนะครับก็ลองไปศึกษาดูเพิ่มเติมนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคนที่เปิดสร้างรายได้ไม่ผ่าน